สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับและวันนี้เราก็มาพบกันในเกมที่ชื่อว่า Blue Wednesday นะครับซึ่งเป็นเกมแนวดนตรีนะครับการเล่นดนตรีซึ่งเป็นเกมที่แนวที่ PJIB ชอบชื่นชอบอยู่แล้วนะครับเอาละแต่ว่าดนตรีครั้งนี้มันจะเป็นดนตรีบลูส์นะครับบลูส์มันก็จะเป็น แนวแจ๊สแนวบลูนั่นแหละอ่ะง่ายๆนะครับอย่าไปที่อธิบายลึกนะครับเราเล่นเกมไม่สนุกนะและเกมนี้ก็จะเป็นเกมที่เป็นสามารถเลือกเป็นโหมดภาษาไทยได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะว่าเกมมันจะสนุกยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ อ่ะ เสียงอะไรเหมือนโทรศัพท์ โอ้ห้องที่แสนรก และเด็กคนหนึ่งที่นอนอยู่บนเตียง นายเป็นใครอ่ะ Blue Wednesday โอ้ ฤดูใบไม้ผลิ โอ้ย โอ้ย อ้ายไม่อยากลุกออกจากเตียงเลยอ่ะ แต่ต้องลุกแล้วล่ะ <laughs> ยังไงต่อแล้วเนี่ยเรา ฉันยังง่วงอยู่เลยนะ วันนี้ก็คงเป็นวันเดิมๆใช่วันเดิมๆนั่นแหละ เล่นเปียโนอัพไรท์เก่าๆกับคีย์บอร์ดเหนียวๆจนถึงช่วงกลางวัน ใส่เสื้อฮู้ดกลิ่นอับชื้น จากนั้นก็ไปทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ที่ที่ฉันจะได้บริการกลุ่มคนที่น่ารำคาญที่สุดในเมืองเอวาน ลูกค้า ผลิตภัณฑ์สีตัวนี้มันเอาไว้ใช้ย้อมผมนะครับ ผมทำเรื่องของเงินคืนกับกระดาษทิชชู่ที่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับถึงจะเป็นเพราะว่ากระดาษทิชชู่มันสากก้นก็เถอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฝันร้ายจริงๆ ไปเล่นเปียโนดีกว่า โอเค การกระทำของเราจะไปเล่นที่เปียโนก่อน เอาละเปียโนเก่าๆนั่งลงและสงบจิตสงบใจเล่นเปียโนโอ้โหเอาเลยวะเฮ้ยเดี๋ยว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  โอเคฉันขอตั้งสติไอ้บ้านี่เป็นการเล่นที่ผิดพลาด โชว์สเต็ป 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 โอเค เราเริ่มเล่นเก่ง อ่ะ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เตรียมนิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เออ เออ กดผิดปุ่มมาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ F อยู่ไหนวะเนี่ย เออ เฮ้ย ไอ้หนู โอเค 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 ฉันเริ่มเล่นเก่งขึ้น โอ้ โอเค ฉันเริ่มเข้าใจ เออ นี่โชว์เล่นผิดน้องๆ โอเค เพลงแจ๊สซีดีต้อง สู้กับคนฝีมือดีๆอย่างฉัน เออ เออ มาว่ะ มาว่ะ เริ่มว่ะ เริ่มเอาจริงเอาจังว่ะ เออ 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 โอเค ฉันเหมือนจะเล่นไม่เป็น ไม่เลวใช้ได้ แต่ว่าวันหลังอย่า <laughs> อะไรวะ เฮ้ย ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยไอ้บ้า กดไปมั่วเลยครับน้องๆ เออ ใช้ได้ใช้ได้ฝีมือ โอเค แล้วไงต่อ เฮ้ย เหมือนใครเคาะประตูฮะ สวัสดี อีกแล้วสินะ ใครเด้อ มนุษย์ตัวไหนมาเคาะประตูบ้าน ครับ เอ้ย บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าเล่นเปียโนตอนเช้าอ่ะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ เฮ้ย บอกไว้เลยนะไอ้กอนยังทำตัวแบบนี้ฉันจะยกเปียโน ไว้นั่นไปทิ้งกองขยะเลย โหดจริงๆว่ะ ครับ ผมจะระวังครับ อีกบ้าเอ้ย ก็แค่เล่นเปียโน ตาแก่นั่นทำไมหูดีจัง ฉันเล่นเบาสุดๆไปแล้วนั่นเนี่ย เอาละ แล้วหลังจากเล่นเปียโนแล้วชีวิตฉันมีอะไร เฮ้ย โทรศัพท์ รับหน่อย โอ้ ตั้งนาฬิกาปลุกเหรอ ไม่ใช่นี่หว่า โอเค โถ่เอ้ย ถึงเวลาที่ต้องไปจริงๆแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ต้องเตรียมตัว เตรียมได้แล้ว ไป มากันเถอะไปทำงานของเรา โอ้โห บ้านอย่างรก ปึ๊บ โอ้โห สภาพ นี่มัน ทำไมห้องน้ำสกปรกแบบนี้เนี่ย โอ้ไม่นะ ต้องทำความสะอาดสักหน่อยแล้ว ทำยังไงก่อนปึ๊บ อาบน้ำตอนนี้เลยดีไหม อีกสักพักแล้วกัน เดี๋ยวก็อาบแล้วกัน เน่าเหลือเกินฉัน และนี่ล่ะ โอ้โห สภาพเน่าเชียวมัด ตอนนี้ฉันดูเหมือนขยะเดินได้เลย เสื้อกลิ่นอับเหงื่อส่วนผมก็มีกลิ่นคล้ายที่เขี่ยบุหรี่บ้าเอ้ย ได้เวลาล้างเนื้อล้างตัวสักทีอาบเลยดีกว่าน้ำ อาบเลยพวก ตอนนี้แหละ ค่อยสบายหน่อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เอ้า น้ำเย็นแข็งเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงอะ แกไม่สอนฉันเลยเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้โหน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำร้อนยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยโอ้โหไข่สุก เดี๋ยวเดี๋ยวออกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ใช้ปุ่มปรับให้ดีโอเค โอ้โหไข่สุกเป็นไข่ลวก โอเค เรียบร้อย เย้วันนี้ก็จะได้ทำงานอีกแล้วรู้สึกตื่นเต้นจนใจตุบๆเลย ตื่นเต้นเป็นบ้า เอ๊ะคงไม่ใช่เพราะหัวใจเต้นผิดจังหวะใช่ไหมเนี่ยเอาละออกตอนนี้เลยดีกว่า ปึ๊บไปแล้วดีกว่าพวกโอ้เล่นเปียโนอีกรอบไหม <laughs> คงไม่เล่นแล้วแหละไอ้นี่อะไรเนี่ย นี่มันห้องคนหรือคอกหมูเนี่ย บ้า พรุ่งนี้ก็ทำความสะอาดเลยกัน โอ้เล่นเปียโนอีกรอบไหม เล่นต่ออีกสักหน่อยดีไหม ถ้าเล่นมันจะเล่นเพลงเดิมไหมนะ ลองนะ อ๋อเพลงเดิม เพลงแรกในอัลบั้มของฉันถึงมันจะไม่ค่อยดังก็เถอะนะโอเคฉันเข้าใจละ The Springing Walking ซึ่งพี่จิ๊บเล่นแล้วมันห่วยแตกเป็นบ้าเลยนะ <laughs> เอาไม่เป็นไร ฉันไม่เล่นแล้วกันเอาออกไงวะเนี่ย ไอ้บ้าต้องเล่นใช่ไหมเนี่ย โอเค ฉันจะลอง ปรับ จูน ความเก่งของฉัน โอเคมันต้องฝึก นิดๆหน่อยๆพวก การจะเป็นนักดนตรีแจ๊สมันก็ต้องอย่างนี้แหละ โอเค นิดๆหน่อยๆนะพวก โอเคดีขึ้นว่ะ จะได้ไปทำงานอย่างสบายใจ โอ้ บาย เอา โอเคค่อยลื่นหูขึ้นมาหน่อยพวก เล่นออกมาได้ดีมาก ผิดนิดๆหน่อยๆโอเค ไปทำงานดีกว่าพวก เอาไป ทำงานพวก